สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาตัดผม ให้พี่บัวลอย ตัดให้ ตัดฟรีพี่น้อง แกเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับสวตัดผมฟรีทุกท่านเนี่ยเสริมหล่อวันนี้ นะครับผม โอเคครับ หลายชั่วโมงเหมือนกันเนาะ ไม่ได้เอาขากล้องมา
ถึงได้ก็เออแต่
เห็นบ่
ตอนนี้มาทำตัดผมอยู่
ช่างใหญ่ กำลังตัดผมอยู่นะตอนนี้ ช่างบัวลอย
อยู่ซอย8
ซอย8บอกโอ้อยู่ซอย8ซอยกำนันปังเนาะ
ซอยกำนันปังซอย8
ผมก็เคย ตัดผมอยู่แต่พอสายตาไม่ดีแล้วก็เลิก
เออ
งานก็เยอะธุรกิจรัดตัว ก็เลย เลือกทางนี้ดีกว่า
หาโอกาส
มีโอกาสก็ไป ล้างถ้วยล้างชามร้านส้มตำปอกมะละกออีกแกไม่เลือกงานนั่นเนี่ย
งานไม่เลือก
นี่ช่างเราแกไม่เลือกงาน บัวลอยของเรา เสื้อผ้าเก่าๆของเก่าแกก็เก็บขายหมดพี่น้อง นี่รถยนต์รถเก๋งเห็นบ่น่ะ ไม่ใช่ของเล่นธรรมดาที่ไหนน่ะ บ้านขนาดบ้านแกยังไม่ชอบซื้อเงินผ่อนเลยแกซื้อแต่เงินสดทุกท่านเลย บัวลอยเห็นไหมแก ร้าน ตัดผม อยู่ในบ้านของแกตอนนี้ผมก็เลยมาให้แกเสริมหล่อให้หน่อยเนาะ น้องเปียหล่อยัง น้องเปียยายน้อง <coughs> น้องก้าวมันคงน้องชบาเป็นไง ตอนนี้ น้องดอนเมืองตัดผมแล้วนะ ว่า มีแต่คนเขาทักมาเลยผมยาวจังไม่หล่อเลยว่างั้นเดี๋ยวเย็นนี้หล่อเลย เห็นบ่ ยอดมากเลยนะพี่น้องดูเสียงแบตเตอรี่เนี่ยเสียงจืดดู คนตัดผมเป็นก็จะรู้เลยเวลายกแบตเตอรี่นะปึ๊ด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  ฝีมือมาก เมื่อก่อนเคยอยู่ตามร้านตัดผมไหม ฮะ
อืม
เคยอยู่ตามร้านตัดผมป่ะ
ไม่ เคยไปเรียนอยู่ที่สวนจักรอย่างเดียว
อ๋อเหรออ๋อเคยไปเรียน ก็เลยไม่ได้เปิดร้านตัดผมมางั้นเถอะ
ไม่เปิด เปิดแต่ร้านแกง
เปิดร้านข้าวแกงเนาะ
ไม่เปิดร้านตัดผม แต่ ก็ตัดตามบ้านเอา
อ๋อไปตัดตามบ้าน ตัดบ้านนอกเหรอ
ตามใครมาก็ตัดให้ ตัดเพื่อนกันเองมา
ใช่
ช่วยแบ่งเบาภาระให้เขาไม่ให้เขาเสียตังค์เยอะ
ใช่ ได้มากได้น้อยก็แล้วแต่เขาจะให้เราเนาะ
แล้วแต่ ส่วนมากก็ตัดให้เขาไม่เอาตังค์เขา
ไม่เอาตังค์เป็นคนใจดีช่วยไป
ช่วยเขาไป เออ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับ
เพื่อเผื่อแผ่เขา
เนาะโอ้แน่นอนมากเลย
เราไม่เอาตังค์เขา
เขาพูดแล้ว สุดยอดมาก คน <coughs> นี่อยู่ในสังคมในสุดยอดจริงๆพี่น้องพูดแล้วน้ำตาจะไหลเนาะ FC นะครับผมตัดผมเดี๋ยวนี้ก็หัวละ100 บาท
เออ 100แล้ว
นะครับ ผมเดี๋ยวนี้แพงมาก เริ่มจะหล่อแล้วเห็นไหม โอ้โห
ก้มก้มเลยก้มเลยนั่นเนี่ย เดี๋ยวข้างหลังก้ม โทษโทษ
ไม่เป็นไร โอเค คลิปนี้เอาแค่สั้นๆก่อน
ไม่ให้สั้นเลย ไม่ได้ตัด
เก็บเก็บเก็บ โอ้โห แจ๋วแจ๋ว นี่
เนี่ย
รอแล้ว รอแล้ว
โทษโทษโทษ
โอเค ไอ้สายอ่ะ เวลามันตัดทีหนึ่งก็นู่น โลนเลยอ่ะ ผมไม่ค่อยว่างมีเวลาตัดให้มัน แล้วก็โกนแป๊บเดียวเอง
นะ
100 นู่น
<laughs>